<laughs> ก็คือเราจะไป นี่เราเดินผ่านต้นกระชายเต็มไปหมดนะฮะ เราจะไป ตัดส้มโอครับ ส้มโอพันธุ์อะไรครับ
ไม่ทองดี
ทองดีทองดี
ถอยถอยไม่หมดสิ
นี่ครับ นี่น้ำหอมเหรอนี่เหรอ ต้นนี้เหรอ แล้วต้นนี้
ข้าวแกง
นี่มะพร้าวแกงครับ นี่มะพร้าวแกงชุมพรนะครับ ให้กะทิเยอะมากน้ำกะทิเยอะมากแล้วเราก็มาถึงนี่ครับ ส้มโอพันธุ์อะไรอ่ะ
ทองดีแต่ว่า
ทองดีแต่ว่าไปทองดีอร่อยมากทองดีรางวัลที่หนึ่งครับ ติดรางวัลที่หนึ่ง นำมาปลูกที่บ้าน
ปกติที่อื่นมันจะเนื้อแฉะอันนี้เนื้อแห้ง
ที่อื่นจะเนื้อแฉะนะครับแต่นี่จะเนื้อแห้งอร่อย เราชิมไปแล้ว 2-3 ลูกตั้งแต่มา ต้นนี้ก็จะนำไป กลับกรุงเทพมหานครไปคอนโดแล้วนะครับ วางไว้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กินนะครับ นี่ครับแม่เขาห่ออย่างดีครับ
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษครับนางไม้ก็ จัดการเรียบร้อย
ไม่ดูกันไป
นี่ครับ หนึ่งลูกปิ๊งปิ๊ง
หนักมาก2 โลได้เนี่ย
เฮ้ลูกนี้2 โลได้อ่ะลูกนี้อีก
ที่จริง
ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวนะ ที่จริงมันมีหลายลูกลูกเก็บไปกิน
นี่กินได้เหรอลูกเล็กไปปะ
มันไม่เกี่ยวกับเล็กนะบางทีมันไซส์นะมันเกี่ยวกับที่มันแก่แล้ว
อ๋อ นี่ครับ แกะครับ ส้มโอ พันทองดีอัมพวา สุดยอดความอร่อยนะครับอันนี้กิ่งนี้กิ่งติดรางวัลนะครับพันนี้ รางวัลที่หนึ่งการประกวดแล้วก็เราก็นำมาปลูกที่บ้าน อร่อยมาก นี่ฮะ นี่ครับลูกชมใกล้ๆครับใช้ได้แน่นอนลูกนี้ นะครับนี่ครับ โอ้ยน่ากินอ่ะ
มันได้แล้ว
อร่อยแน่เลยครับ
แก่หมดแล้ว
ชาวสวนชอบปลูกนะ พันธุ์ดีๆแบบนี้อร่อยแบบนี้
ไอ้เนี่ย
ลูกนั้นอย่างสองลูกนั้นได้ปะ นี่เจ้าของสวน ก็คือนางไม้ของเรานะครับ
ลูกนี้ได้ตัดนี้
นางไม้เขาเก่งครับเขาเช็คได้ว่ากินได้ยัง นั่นน่ะไม่ใช่ทุเรียนนะครับเคาะป๊อกๆงั้นนะ เขาเก่งครับ นางไม้บ้านเราเขาเก่งครับ เกรดเอครับ ส้มโอของเราครับผ่านทองดีทองดีทองดี อร่อยหมุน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  ต้นนี้อยู่ติดถนนเลยปุ๊บเสร็จแล้วหนึ่งลูก หนึ่งลูก สองลูกไปแล้วนะครับเดี๋ยวนำกลับกรุงเทพนะครับ
อันนี้ได้มาดู
อันนี้ได้ไหม นางไม้ของเราเก่งครับ นี่ เอา มีดไปตัดแบบนี้ต้นเขาไม่โทรมกิ่งไม่โทรมนะ
กรรไกรก็ได้
กรรไกรก็ได้นะครับแต่ไม่ได้หยิบมา
ไม่ค่อยแน่ใจนะแม่มาดูแต่เหมือน เนี่ยนะ
มันใหญ่มากเหรอ
แต่อันนี้ไม่ได้ลูกเนี่ยแต่ลูกนี่เหมือน
อันเนี้ยอันนี้ได้ไหมแล้วแต่แม่แล้วกัน เฮ้ย
เขาก็ได้อยู่นะ
หนักปึกแล้วลูกใหญ่เป้งเลย ส้มโอบ้านเราอร่อยอย่างนี้นี่เองลูกที่สี่
โอ้โหหนักมากลูก2 โลอ่ะ
กรุงเทพมหานครของเรา
big size เก็บถุง
ไปคอนโดของเรานะครับนี่ครับ big size เรียบร้อย
big size
ไปวางไว้ที่บ้านสัก5 วันแล้วก็รับประทานได้ แบ่งจัดใส่แพ็คถวายวัดเอ้ยถวายบาทนะ ได้หมดได้หมดและสดชื่นสบายใจนะครับส้มโอ ที่นี่ชุมพรกับส้มโอหวานหวานอร่อยอร่อยนะครับ